พี่ขออีกหนึ่งอีกหนึ่งความคิดเห็นนะคะ หนูไม่ใช่กระเทย ใช้ใช้ keyword หรือว่า topic นี้ยังอยู่ยังอยู่ไหมลูก หนูโดนเพื่อนบูลลี่ว่าเหมือนกระเทย แต่ที่จริงหนูผู้หญิงค่ะ บางทีก็เสียความมั่นใจอยู่ไหมจ๊ะ
อาจารย์คะไม่ใช่ไม่ได้เป็นเจ้าของ topic นี้ค่ะแต่ว่าโดนเหมือนกันค่ะ
อ่าเชิญค่ะลูกเชิญเลย มีประสบการณ์ร่วมเชิญจ้ะ
ก็คือปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยโพสต์รูปลงโซเชียลอะไรอย่างนี้ค่ะแต่พอโพสต์รูปเออมันก็ต้องผ่านการแต่งรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าธรรมดาเนาะของพวกเราแต่งเติมนิดนึงเพื่อความสวยงาม
ค่ะแล้วพอทีนี้ก็มีผู้ชายออนไลน์ค่ะทักมาว่าเธอเป็นกระเทยหรือเปล่าเป็นสาวสองไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเสียความมั่นใจคือเราไม่แน่ใจว่าเออคำว่ากระเทยของเขามันสวยหรือว่าไม่สวยหรือยังไงอะค่ะ
อืม
แล้วก็แบบมันสูญเสียความมั่นใจอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าสมัยนี้แบบมันไม่ควรจำกัดเพศอะค่ะ
ค่ะ ใช
แล้วกระเทยก็คือสวยมากอะไรเงี้ยค่ะแบบ
่ ใช่ใช่
หนูรู้สึกว่ามันแย่มันไม่ควรถามอะไรแบบนี้อะค่ะ
ค่ะ
หนูก็บอกเขาตามตรงค่ะว่าเป็นผู้หญิงแต่ก็แบบพยายามอธิบายว่าแบบมันไม่สมควรถามแบบนี้นะคะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะแต่ว่าเราใช้วิธีการสุภาพเนาะตอบกลับไปเลยว่าเราไม่ชอบพฤติกรรมที่คุณบูลลี่แบบนี้ไม่ควรถามแบบนี้ใช่ไหมคะเราไม่มีการโต้ตอบด้วยอารมณ์ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเขาก็แบบว่าเหมือนเกรงใจแล้วเขาก็หายไปเองอะค่ะ
อ่า ค่ะแบบนี้ดีที่สุดหนึ่งหนึ่งทางออกนี้ดีที่สุดลูกซึ่งวันนี้ครูก็เห็นด้วยว่าเรื่องของการใช้ใช้ความสุภาพมากที่สุดแล้วก็โต้ตอบเขาให้น้อยที่สุดถ้าเกิดเรายิ่งไปโต้ตอบยิ่งไปสนุกยิ่งไปทำให้เขาสนุกยิ่งไปโต้ตอบเขาก็ยิ่งจะสนุกแล้วก็ยิ่งจะบูลลี่เราเรื่อยๆเนาะดังนั้นเราบอกไปว่าเราไม่ชอบแบบนี้แล้วก็ควรจะหยุดพฤติกรรมนี้แต่ว่าเราใช้เรื่องของความสุภาพแล้วก็นิ่งเฉยที่สุดนะคะไม่มีการโต้ตอบไม่มีการเขาเรียกว่าไม่ไม่ต่อล้อต่อเถียงในที่สุดเขาก็จะหายไปโอเคขอบคุณมากๆลูกเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะสุดท้ายเราสวยในแบบของเราค่ะทุกๆคนเนาะที่อยู่ในห้องนี้นะคะในระบบซูมนี้เราสวยในแบบของเราเราหล่อในแบบของเราเรามีเพศสภาพที่ที่น่าภาคภูมิใจในแบบของเราไม่ว่าใครจะมาว่าเราขอให้เราภาคภูมิใจแล้วก็ให้คุณค่าของตัวเองให้ได้ค่ะลูกอย่าไปสนใจสุดท้ายถ้าเราสนใจมากๆเราจะไม่สามารถเดินต่อไปได้ดังนั้นสภาพจิตใจเราต้องเข้มแข็งมากที่สุดสภาวะทางอารมณ์ต้องยอดเยี่ยมที่สุดลูก อี คิว ของเราถ้าเราฝึกบ่อยๆเรื่องของ mindset เนาะเรื่องที่หนูย้ำกับกับกับพี่แล้วก็เพื่อนๆก็คือเรื่องของ mindset ด้วยนะคะขอให้เต็มที่กับตัวเองอย่าอย่าด้อยค่าพี่ย้ำแบบนี้ว่าอย่าด้อยค่าตัวเองใครมาด้อยค่าเราใครมาทำให้เราเสียใจเราอย่าไปอย่าไปเห็นหรือคล้อยตามไปกับเขานะคะอย่าด้อยค่าตัวเอง